ตอนที่ว่าหนูอยู่พม่าลูกมันมันมันเป็นยังไงบ้างลองเล่าให้ครูฟังหน่อย
ไอ้ไอ้ไอ้นี่
พม่าพลนาจ้าพวกเราหัวแล้วก็ฝากับมีดแล้วก็ต่อยพวกเรา
แล้วเขาก็
แล้วก็มาจิ
เขาชอบจับผู้ใหญ่ไปทำเป็นไอ้นี่ครับ
เป็นอะไรเอ่ย
แล้วก็
ไอ้นี่เป็นตาทหารเป็น ทหารไอ้นี่ครับไอ้นะ
ทหารที่อยู่กับเขาอะเหรอ
ครับ
ครับแล้วก็ไปจ้าพ่อแม่
อืม
เขามาทำเป็น
พวก ไปจ้าพ่อแม่พวกเราแล้วก็
แล้ว
ไปจ้ามือไปจ้าข้าแล้วก็มาทาที่เออก็ ดอกไม้แล้วก็มาทากับไฟแล้วก็มาให้ไฟก็ ทาพวกนั้นนะครับ
เขาจุดไฟลวกพวกเราเลยเหรอ
ใช่ครับ
ครับ
จุดไฟเผาอะเหรอ
ครับ
ครับ
เอาเหรอ
ครับ
อืมแล้วเขาทำอะไรอีกลูก
แล้วตอนที่อยู่พม่านี่แหละเขาชอบจับพ่อแม่พวกผมแล้วไปจับไปทำทหารครับ
พวกเรา ที่พวก
อ๋อ
แล้วเขาแล้วพวกแล้วพ่อแม่พวกผมก็จะมา
พวก
บุก
ที่นี่
ที่พม่า
อื
ที่พวกที่เราเรียกปีเดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับพ่อก็เข้าไปที่พม่าเข้าไปแล้วก็พ่อพ่อโดนจับครับแล้วก็หมอปอยก็คือพ่อพ่อครับ
ม อ่าอ่าอ่า เออ เออเออเออ
แล้วก็พ่อพ่อใจดีมากเลยครับ
อืม
พ่อพ่อ เดพ่อพ่อบอกว่า ให้พ่อกลับมาเรียนนี่
อืมอืมอืม
ไม่ได้อยู่พม่าแล้วหรอกมันบอกว่านาก็จะตายอีกมันบอกมันบอกพ่ออย่างนั้นนะแล้วก็พ่อก็ได้กลับมาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อก็ ก็คือว่าไม่อยากไม่พ่ออะไม่อยากให้อยู่พม่า
ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าอยู่พม่าอาจจะตาย
ครับ
ครับพ่อจะตาย
ก็ เออก็เลยให้มากลับมามาไทยเพื่อที่ว่าทหารจะได้ไม่ทำอะไร
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
แล้วตอนที่พ่ออยู่ประเทศไทยพ่อไปฆ่าช้างแล้วพ่อโดนจับแล้ว ไอ้นี่ตำรวจก็ปล่อยพ่อผมแล้วพ่อผมก็ต้องเดินกลับมาที่บ้านครับ
อืมตอนที่อยู่พม่า มันมันความรู้สึกเป็นยังไงอะเขาเขาไม่เขาไม่ดีกับประชาชนเลยเหรอ
ไม่ดีครับ
ไม่ดีครับ
ไม่ดีเลย เขาทำยังไงบ้าง
เข้ามาบุกพม่าแบบ
เขามาบุกหมู่บ้านเหรอ
เขา
ครับ
มาบุกหมู่บ้านเหรอ
ครับ
เออ
แล้วก็
แล้วเขาเอาไฟมาเฟี้ยงในบ้านพวกผมครับแล้ว
แล้วก็ ครับ
บ้านพวกผมก็ไฟไหม้ครับ
เออใช่ครับแล้วก็บ้านพวกเราก็มา ทากับไฟแล้วก็มาให้ทาครับเออบ้านพวกเราเนี่ย
เผาหมดเลย
ครับ
พวกเราก็ไม่มีบ้านนะดิ
นี่ที่พ่อกลับไปที่พม่าพ่อให้ที่แม่พ่อพวกเราซ่อบ้านใหม่ครับซ่อ
อืมอืมอืม
บ้านใหม่
อืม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 
ได้ แล้วอยู่ไปนานๆเขาก็มาบุกต่อ
อืม
บุกแล้วพวกผมก็ต้องซ่อมบ้านใหม่
แล้วเนี่ยพอพอหนูมาประเทศไทยแล้วอะหนูหนูรู้สึกยังไงบ้างมันมันมันต่างกันไหมหรือว่ามันยังไงลองลองลองเล่าให้ครูฟังหน่อย
สบายขึ้นแล้วก็
สบาย
ย่ามาเรียน
อย
ทุกวัน
อยากมาเรียนทุกวันเพราะอะไร
แบบไม่อยากขัดโรงเรียนครับ
เพราะว่า
ไม่อยากขาดโรงเรียนเพราะอะไร
เพราะ
สบายครับ
อยู่โรงเรียนสบายแต่อยู่ที่บ้านครับ
เออ
อยู่ที่พม่าอยู่ไม่สนุก ดูบ้านก็ไม่อยู่
กลับมาอยู่ในประเทศไทย
ดู ข้าวก็ไม่อยู่ก็หิวข้าวด้วยครับ
สนุกครับ
ก็คืออยู่บ้านอยู่ตอนที่อยู่พม่าบ้านก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีหิวก็หิวใช่ไหม
ตอนที่ผม
ใช่ครับ
เออ
ตอนที่ผมอยู่พม่านี่แหละ ไอ้นี่พวกพวกนั้นก็มาบุกบ้านพวกผมแล้วพ่อผมก็บอกว่าไม่ต้องมากลับไปอยู่ที่พม่าแล้วกลับไปอยู่ที่ประเทศไทย
อื
แล้วผมก็กลับมาครับเลยกลับมา
ม อืม อืมก็คือว่าถ้าอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยๆคุณภาพชีวิตมันดีเราไม่มีทหารมาทำร้ายอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่
แต่ตอนที่อยู่พม่าททหารเขาทำร้ายเราเขาทำร้ายบ้านเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าผู้ปกครองถึงอยากให้ให้มาอยู่ที่นี่ถ้าอยู่เนี่ยไม่ตายแน่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วหนูหนูคิดว่าหนูอยากจะขอบคุณใคร
ก็ครูตำรวจแล้วก็ก็ก็ครูคนไทย
อืม อืมขอบคุณคนไทย
แล้วประเทศไทยครับ
รักประเทศไทย
แล้วทหาร
อืม
ทหารแล้วแบบ ขอบคุณพวกคุณครูครับ
อืม
ก็ครูพวกทุกคนเลยครับ
อืมที่ทำให้
ที่อยู่ที่ทำให้พวกเรา
ให้ เออที่ทำให้พวกเราได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขใช่ไหม
อยู่ ใช่ครับ
แต่ครูจะบอกว่าความจริงอะไม่ต้องขอบคุณครูนะขอบคุณใครรู้ไหมขอบคุณในหลวง อืม
ในหลวงให้ของพวกเราเยอะมากเลย
ใช่แล้วเนี่ยขอบคุณในหลวงเพราะอะไรเพราะว่าในหลวงอ่ะ เป็นคนที่ ให้พวกเราได้มาอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่จัดสรรที่พระองค์ให้เราได้มีพื้นที่ดินที่ดินที่จะอยู่แล้วสมเด็จพระเทพซึ่งเป็นลูกของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็อุปถัมภ์โรงเรียนตชด ที่พวกเราได้มีโรงเรียนอาศัยอยู่ ใช่ ทำให้เนี่ย ไม่แน่นะอนาคตอาจจะได้เป็นเด็กทุนก็ได้เด็กทุนคืออะไรเหมือนแบบครูสมหมายแบบเนี้ยก็คือเรียนดีแล้วพระองค์จะส่งเราเรียนจบถึงปอตรีเลยถึงปริญญาตรีเลยเอ
ผมผมจะเรียนที่
อ
พ่อ
ไอ้นี่ครับ
พ่อ
เรียนที่
ถึงไหน
พ่อจะเรียนชื่อ อาณา
อานันต์
ผมจะเรียนที่มหาลัยครับ
เนาะจำคำพูดนี้ไว้นะ
อ่า
อ่าตั้งใจเรียนเพราะว่าก้องภพเรียนเก่งก้องภพตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนวันใดวันหนึ่ง <coughs> ก้องภพอาจจะได้มีโอกาสกลับมาเป็นแบบครูก็ได้กลับมาตอบแทนคุณแผ่นดินเนาะเอออ่ะ ทำไมถึงรักประเทศไทย
ประเทศไทยทำให้พวกผมอยู่สบายครับ
อืมทำไมถึงรักในหลวง
ในหลวงให้พวกผมของ เยอะ
อืมให้ที่ทำกินให้ที่อยู่อาศัยให้ความปลอดภัยกับเราใช่ไหม
ใช่
ให้ทุกอย่างเลยเออ
และให้บ้านพวกเราด้วยครับ
ใช่แล้วเรานับถือศาสนาไหม นับถือศาสนาอะไร พูดเลยนับถือศาสนาอะไร รู้ไหมใครนับถือพระเยซูอะนับถือพระเยซูไหมหรือว่านับถือพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าครับ
อ๋อโอเคก็คือนับถือศาสนาพุทธนับถือพระใช่ไหมครูจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะว่าเราจะนับถือใครมันเกี่ยวกับว่าทุกๆศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีทุกๆศาสนาสอนให้เรากตัญญูกับพ่อกับแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แหละจึงเป็นคุณสมบัติที่เราจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติได้ใช่ไหม
ใช่
ทั้งรักชาติรักพระมหากษัตริย์รักศาสนาเป็นคุณสมบัติถ้ามีสามสิ่งเนี้ยครูคิดว่าพวกเราโตขึ้นอ่ะเป็นเป็นเยาวชนที่ดีแน่นอนครูคิดว่านะแล้วครูเชื่อนะครูอยากจะดูนะวันใดวันหนึ่งที่อาจจะเห็นกล้องภพ
อืม
เออครูไม่รู้แหละครูอาจจะแก่ไปมากกว่านี้ครูอาจจะเลอะเลือนจำไม่ได้กล้องภพอาจจะมาหาครูครูครับผมเรียนจบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออครูอาจจะเห็นปีโป้ทำงานดีๆก็ได้ใช่ไหมอ่าโอเค